ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน รีวิวตอนที่หนึ่งร้อยสามช่วงที่สองหลังจากที่โม่จือให้โจวูไทเป็นผู้สืบทอดดาวซูซาคุและได้บอกร่ำลาหวังหลินพร้อมกับทิ้งตราสัญลักษณ์สีแดงไว้ให้เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรมาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับหลังจากที่ทุกอย่างได้จบสิ้นลงเหลือหวังหลินเพียงคนเดียวที่ได้ยืนอยู่ที่นี่ได้ครุ่นคิดเล็กน้อยว่าข้าก็ได้เสี้ยววิญญาณของหวานเอ๋อคืนมาแล้วแล้วซูซาคุก็ได้ผู้สืบทอดคนใหม่ก็คือโจวูไทเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนิสัยกตัญญูรู้คุณคนไว้ใจได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมข้าจึงต้องเข้าแทรกแซงเพื่อให้เขาได้เป็นผู้สืบทอดซูซาคุข้าจะได้ไม่ต้องมีเรื่องกังวลอะไรในอนาคตอีกจากนั้นหวังหลินกำลังจะเหาะเหินออกไปจากสุสานซูซาคุแต่ทว่าในระหว่างทางนั้นก็ได้จับสัมผัสดวงวิญญาณหลักทั้งสี่รวมถึงวิญญาณหลักเจ้าสัตว์อสูรกิเลนด้วยที่มันกำลังไล่ล่าตามหลิวเหมยอย่างไม่หยุดหย่อยได้เรียกมันกลับคืนเข้าสู่ธงวิญญาณอีกครั้งแต่ทว่าหลิวเหมยนั้นได้สังหารดวงวิญญาณหลักไปหนึ่งตนทำให้หวังหลินมีอารมณ์โกรธแค้นและก็เอ่ยขึ้นมาว่าครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนข้าไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับเจ้าแต่เจ้านั้นตามต่อแย่ข้าไม่เลิกนอกจากหวานเอ๋อแล้วข้าไม่เคยสนใจมองผู้ใดอีกความสูญเสียในการเดินทางในซูซาคุครั้งนี้นี่นับว่ามหาศาลยิ่งนักธงวิญญาณเสียหายดวงวิญญาณหลักถูกทำลายบาดเจ็บสูญเสียผู้เป็นที่รักไม่อาจหวนคืนผลึกดาวเซียนที่ผู้คนนั้นกล่าวขานกันว่ามันสามารถช่วยพัฒนาเขตแดนได้เป็นเรื่องโกหกกันทั้งเพมันไม่มีประโยชน์อันใดสำหรับข้ายุนเช่จือและเผ่าอมตะคงจะไม่กล้าต่อแยอีกส่วนโจหวูไทที่กำลังจะออกด่านฝึกตนก็น่าจะควบคุมที่นี่ได้แล้วเรื่องราวของสุสานซูซาคุก็คงให้มันจบลงที่นี่เถิดแต่ทว่าตอนนี้ข้าต้องตามหาชวีกีกัวให้ได้ก่อนเพื่อที่จะได้ตามดาบจันทรานั้นมาครอบครองหลังจากค้นพบชวีกีกัวแล้วหวังหลินก็ได้ปลดปล่อยให้ชวีกีกัวได้เป็นอิสระเพื่อจะได้ให้ชวีกีกัวออกไปตามหาดาบจันทรามาให้และแอบตามดูเขาอยู่เป็นระยะระยะในที่สุดชวีกีกัวก็ได้พบเจอตัวจนได้เขาได้หยุดณสถานที่แห่งหนึ่งมีควันสีดำโปรยฟุ้งพุ่งออกมาปรากฏว่าเป็นเงาร่างสีดำบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งเขาดูคุ้นเคยกับชวีกีกัวเป็นอันมากราวกับว่ารู้จักกันมาก่อนเนิ่นนานแล้วจากนั้นชวีกีกัวก็เชิญดาบจันทรามาอยู่ด้วยกับหวังหลินหวังหลินยิ้มแย้มด้วยความยินดีเก็บเข้ากระเป๋าแล้วบินเหาะเหินกลับไปที่พักหนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกหลิวเหมยกำลังเหาะเหินอยู่บนว่องอากาศนอกพื้นที่ห่างไกลจากดาวซูซาคุใบหน้าของนางนั้นดูเปลี่ยนไปหญิงสาวสวยเย่อหยิ่งในวันนั้นกับวันนี้ช่างดูอัปลักษณ์เหลือเกินเขาเอ่ยชื่อหวังหลินเจอกันครั้งต่อไปเจ้าไม่อาจจะจำข้าได้อย่างแน่นอนนอกเสียแต่ว่าเจ้านั้นจดจำเขตแดนจิตภาพไร้ปราณีของข้าได้หลิวเหมยเอ่ยขึ้นพร้อมกับกัดริมฝีปากแน่นสายตานั้นเต็มไปด้วยความแค้นไม่อาจกล้ำกลืนได้เขาทำลายหน้าตัวเองเพื่อปิดบังตัวตนจากนั้นเคลื่อนที่เร็วไปทิศทางเส้นลับของฟ้าส่วนซื่อฉินนั้นที่ได้หนีออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้แอบมาอาศัยอยู่ที่กระท่อมร้างแห่งหนึ่งที่บรรยากาศช่างดูคุ้นเคยเป็นอย่างมากใกล้ๆหวังหลินและสาวน้อยโจลี่มีเจ้าพยัคฆ์เสือขาวอยู่ข้างๆหวังหลินได้หลบมาพักอาศัยอยู่ที่นี่ในการพักฟื้นอาการบาดเจ็บหนึ่งปีแล้วแต่มันก็ยังเพิ่มไม่ได้มากทางด้านโจหวูไทกำลังจัดงานปราบดาภิเษกขึ้นครองราชฉายานามว่าซูซาคุรุ่นที่สิบหกโจหวูไท เซียนที่มีระดับบ่มเพาะอายุน้อยที่สุดที่ได้ฉายาขึ้นนามว่าซูซาคุนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงเคารพและรักหวังหลินมากเจ็ดวันก่อนหน้านั้นโจหวูไทได้เชิญหวังหลินไปร่วมงานแต่หวังหลินได้ปฏิเสธมันไปเพราะไม่อยากเข้าไปวุ่นวายให้เขาจัดการของเขาเองจะดีกว่าหวังหลินตบกระเป๋าเรียกกระบี่สวรรค์ออกมาพร้อมกับเสียงแว่วๆที่ดังออกมาจากกระบี่สวรรค์ว่านายท่านนายท่านข้ากับจันทราสนิทสนมกันมากเขาเชื่อฟังข้าน้อยทุกอย่างเลยเสียงดังมาจากกระบี่สวรรค์ชวีกีกัวจากนั้นดาบจันทราก็ปรากฏยืนคู่กับชวีกีกัวชวีกีกัวเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่ภูมิใจทั้งคู่ออกมาโค้งคำนับหวังหลินเพื่อแสดงถึงผู้ที่เป็นเจ้าของหวังหลินยิ้มแย้มด้วยใบหน้าความชื่นชมจากนั้นก็เหาะเหินออกไปบนอากาศทั้งคู่ก็ตามหวังหลินออกไปทันทีขณะที่กำลังเหาะเหินอยู่นั้นหวังหลินก็คิดถึงเรื่องการย้ายไปดาวเทียนหยุนและการหล่อหลอมอาวุธที่มีอยู่ในกระเป๋าที่นั้นน่าจะมีสมบัติเป็นจำนวนมากให้ข้าอีกครั้งแต่จู่ๆก็มีเสียงแว่วดังออกมาจากหมู่บ้านใกล้ๆด้านล่างนั่นคือเสียงของซือถูหนานหวังหลินเรื่องที่เจ้าให้ข้าไปสืบหานั้นข้ายังไม่ได้ทำมันเลยเรื่องมันเล็กน้อยหนาข้ายังไม่มีเวลาทำให้เจ้าทำไปก่อนข้ากำลังมีความสุขอยู่กับการเป็นราชาและมีนารีลายล้อมรอบถ้าเจ้าจะออกไปจากดาวแล้วค่อยมาบอกข้าเดี๋ยวเราค่อยไปด้วยกันน้ำเสียงของซือถูหนานที่เต็มไปด้วยความสุขร่าเริงจากนั้นเสียงก็จางหายว่าไปจากนั้นหวังหลินก็จะพาสาวน้อยโจลี่ไปพบครอบครัวของเธอซึ่งตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้วและจบสิ้นการฝึกอย่างมีความสุขแต่เธอนั้นยังไม่รู้และเธอเอ่ยขึ้นว่าท่านลุงท่านลุงข้าบรรลุขั้นรวบรวมลมปราณระดับสองแล้วนะท่านลุงว่ามันเร็วไหมหวังหลินพยักหน้าอมยิ้มเล็กน้อยด้วยใบหน้าที่อึมครึมบอกไม่ถูกโจลี่เอ่ยทักหวังหลินเมื่อเห็นสีหน้าของเขานิ่งเงียบและไม่ตอบเพราะหวังหลินกำลังครุ่นคิดเรื่องที่ผ่านๆมาเขามีความสัมพันธ์มากมายกับเด็กน้อยคนนี้มากทุกสุขหรือเศร้านั้นไม่อาจตอบได้และแล้วก็มาถึงที่หมายบ้านครอบครัวของเธอสมัยตอนที่เธอยังเด็กบัดนี้ได้เวลามาพบหน้ากันอีกครั้งแล้วโจลี่พยักหน้าจากนั้นมองหวังหลินด้วยความลังเลเล็กน้อยท่านลุงท่านไม่ได้พาโจลี่ไปด้วยหรือโจลี่มองด้วยตาขอบสีแดงน้ำตาไหลรินอาบแก้มหวังหลินมองโจลี่และถอนหายใจขึ้นโจลี่เอ่ยลูกโชคชะตาของเจ้าและข้าคงสิ้นสุดเพียงเท่านี้หวังหลินจ้องมองโจลี่ครั้งสุดท้ายจากนั้นหันหลังกลับเหาะเหินไปอย่างรวดเร็ว